ขอบคุณบอสมากๆ นี่ดีกว่า แค่เนี้ย โอ้ รวย ไอ้เชี่ยอะไรได้สองแสนจริงด้วย
これは双方にとってメリットがある。
เออดาวดวงนี้มันกลมนะแต่คนในนี้มันเหลี่ยมทุกคนเลยว่ะ
全部クソみたいな運命のいたずらなのさ。
วันนี้เราจะมาพร้อมกับการเปิดกล้องด้วยนะ เพราะว่าเพื่อจะเอา reaction เพื่อมีฉากอะไรว้าวๆเราจะได้ มี reaction ไปลงกับเขาบ้าง อ่า นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน ใช่ เป็นไปได้ยังไงกัน ผู้ประสบอันตรายจะถูกบังคับให้ตื่นและกลับสู่โลกความเป็นจริง แสดงว่าไม่ตายถูกปะไอ้เชี่ยกูเชื่อใครได้บ้างเนี่ยในเนี้ย <laughs> นอกจากตี้กูเองกูสามารถเชื่อใครในนี้ได้บ้าง ฉันยอมรับได้ นี่แค่พวกเราในฝ่ายเดียว ใช่ในเมื่อแบบนี้ฉันยังไม่เชื่อใครทั้งนั้น <laughs> กูไม่เชื่อใครแล้วไอ้เหี้ย เอ้ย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 หยุดเลย ไม่เข้า <laughs> กูไม่ให้เข้า ถึงแกจะหล่อแต่ฉันก็ไม่ให้เข้าหรอกนะ เชียไม่ชักหรอ
私は今でも夢に見る。引け。まだあなたの番ではない。
เชียโคตรเท่
私ならあなたを。
なぜそんなことを。
私はよく忘れてしまうから。
ไอ้เชี่ยเดี๋ยวคนนี้ก็ไปดีคนเดี๋ยวคนนู้นมาดีคนนี้เดี๋ยวแม่งก็ตีกันอีกอะไรกันวะกูงงไปหมด <laughs> ถ้าเรามองเข้าไปในหน้ากากมันจะเห็นหน้าปะวะ
物事を捉えるよ
<laughs> แบบตรงฟ้าฟ้า
うで話す気になった。
เชี่ยถอดชุดเกราะมาคุยหรือว่า
まだその時ではありません。
โอเค
これは双方にとってメリットがある。
เออดาวดวงนี้มันกลมนะแต่คนในนี้มันเหลี่ยมทุกคนเลยวะ ผมว่าไอ้มรดกนี่แหละมันน่าจะมีพลังสักอย่างที่แบบคือมันบอกเป็นอะไรนะเกี่ยวกับ
結果はご覧の通り。
เวลาปะ
私は今ここであなた。
มันจะต้องทำการย้อนเวลาได้แน่เลยเว้ยแล้วแบบโรบินก็จะกลับมาแล้วเนื้อเรื่องก็จะแบบอบอุ่นหัวใจตามที่แอดกองบอก
まだ訪れていないだけ。
ให้เดานะ
私たちが信用できるのは。
とにかく
ใช่
まずは情報を集めて、
<laughs> เราเชื่อใจได้แค่ตัวเองเท่านั้นแหละดาวเฮียเนี่ยเชื่อใจใครไม่ได้หรอกเชื่อรูปโปมันยังหล่อเลยอ่ะ
できるだけ多くの者を
<laughs> ได้รับจากการโอนหนึ่งแสนเครดิต what the fuck ขอบคุณบอสมากๆ นี่ดีกว่า แค่เนี้ย โอ้ ไม่ง่ายมาอีกแสนหนึ่ง โอเค รวย ไอ้เชี่ยอะไรได้สองแสนจริงด้วย เออถ้าขอสักล้านจะให้ป่ะวะสรุปถ้าเกิดตอบข้ออื่นไม่ได้ล้านหนึ่งข้อนี้ได้สองแสน ว้าวไม่ให้เล่นด้วยเหรอ โอ้แดม รวย ไอเด็กนั่นน่ะเท่มากเหรอวะ เออเออ ขอหน่อยวะ ขอลองหน่อยดิ เป็นไง
任せろ。
บอกเลยว่าแรงมาก
全てを失うか、はたまた手に入れるか。
เอาแล้วนะ ปุ๊ชเจ็ดหมื่นโอเค
一気に片付けましょう。
ซ้ายขวาหน้า ซ้ายขวาหน้า หน้าหน้าขวา โอเค ซ้ายขวาหน้า หน้าหน้าขวา ซ้ายขวาหน้า หน้าหน้าขวา โอเค อันนี้ซ้ายขวา อ้าว ก็มีให้ดูกูจะจำทำเหี้ยเลย
扉を開ける方法を探そう。
Every day I'm shuffling ตื้อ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 เอ่อ เราควรช่วยเขาไหม หรือจริงๆแล้วเขาซ้อมเต้นอยู่ เขาซ้อมเต้น shuffle ไปแล้วกัน เขาน่าจะซ้อมเต้นอยู่ไม่กวนดีกว่า ฮีฮี ฮีฮีปาร์ตี้ โคตรเท่ ทุกคนติดบังหมดเลย A pose มันง่ายดีว่ะ คือแบบเหมือนบอกว่า เราจะทำไงให้พวกตัวละครในนี้มันดูแปลกดีครับท่าน เอองั้นเอาเป็นใส่ให้มันเดินอยู่กับที่ หรือไม่ก็ A pose ไหม โอ้ เป็นความคิดที่ดีมาก แล้วก็ใส่มาอย่างนี้เลยอย่างนี้ป่ะ ขี้เกียจสู้ว่ะ เดี๋ยวก่อน ซิง เอ๊ะเราไปอยู่ประตูเปิดนะ ไม่รู้เหมือนกัน ไปละบาย Have a great time easy เชี่ยห้องรวมคนหล่อ
楽しい一人の時間。
どうぞ。探していたものですよね。
อะไรวะ ไอ้เชี่ยอย่าบอกนะว่าซันเดย์ไปดิวกับ
約束通り来てくれましたね。
โอ้ยเฮ้ย
博識な教授。これは
<laughs> แม่งเชื่อใจใครไม่ได้เลยไอ้
この劇の中で
แม่ย้อย
ある意味
ロビン、
どうやら。
彼はただ、この公園水は
อู้
厳重に保管されているな。
เดี๋ยวตัวซันเดย์เองเป็นคนที่ทรยศวะ แต่ซันเดย์มันจะฆ่าน้องสาวตัวเองทำไม
カンパニーは
โอ้ฮุยชี่ว้าว โอ้ my god damn เจด
よし、役者の準備は整った。いよいよ勝利。この公演は君に捧げよう。これが君に。
カカワーシャ。
เชี่ยขนลุก <laughs> อย่าเอาคนในคนทีวีแล้ว <laughs> บอกใครว่าบอกครับกล้าเหรอ เชียฮิฮิ เชีย แล้วกูเอาทีมนี้มามันจะรอดไหมเนี่ย
我に力を。
私に続け。
อืม
私に続け。陛下に慈悲なし。
โอ้เงินหล่นโอ้ ไอ้เหี้ย แล้วกูจะหลบยังไงอะ
陛下に慈悲なし。
一気に片付けましょう。諸悪退散。
โอ้ my god
かたじけない。
ดีนะฮิวแรงอยู่อะ
天の珍奇をもって
หลุมนี้แม่งเหี้ยจริง
立ち、切る。
อืม ไม่ตาย
みんな同じだ。どうして
もっと思い切って生きられない。
スロープレイか。わざとらしい。イラつくな。
思いっきり楽しむために全てのチップをかけよう。理性を捨ててこそ本当のゲームができる。
<laughs> โอ้ยช่วยด้วย ความรวยกำลังหล่นทับ
出発。
ああ、もしかしたらあな
ピノコに夢の中。
何も探すつもり。それらは。
うん、おそらく。
なぜだ。
君が歩んでいる道は。
それが。
それが、そうは、そうは運命のい。
その影の。
彼らの大半は。
あなたの目には。
君には、だが。
それで十、それが完全。私は虚無の。
ว้าว
涙雨降りてあふれる。
บังใคร <laughs> เอ้า
夜道を行けず床よ帰らん。
โอ้ my เชี่ยดาบเดียวเท่านั้น
カンパニーはあなたが望むもの、望まないもの、すべて。
そして私たちは
มันใกล้ขึ้นบ้างไหมเนี่ย
オーロラの下で。でもまだ緊
僕もそう。カカワーシャ、最後に。
もう行くの？
ああ。地母神が三度瞳を閉じますように。その血が永遠に巡りますように。旅がいつまでも平穏でありますように。計略が決して露見しませんように。
僕たちはカカワのオーロラの下で再会する。さようなら、カカワーシャ。
โอ้ my god แอบน้ำตาคลอนิดหนึ่งคือแบบเชียอเวนจูรี่ตอนแรกมันมันกะจะตายป่ะแต่ทุกคนก็แบบบอกว่าไม่ให้ตายแต่สุดท้ายมันก็เลือกที่ว่าจะมีชีวิตต่อเพื่อที่ว่าทำตัวเองให้แบบเป็นความภาคภูมิใจของทุกคนที่ตายไปแล้วแบบไปเจอหน้ากันจะได้ไม่ต้องเสียใจว่าดูทรงและเนื้อเรื่องไม่จบแน่เลยน่าจะมีสาม part
冷めましたか。ここでずっと待っていました。何もしていません。もっと早くあなたの前に予想以上の妨害に遭いまして。エリオの言う通り、あなたも私は彼やカフカのように人の心を知り尽くしているわけではありませんし、銀狼なので、私、そう、君に見せるしかない。
แซม
私のすべてを。
แล้วมันก็เป็นจริงด้วย
あちこちに仕掛けられたっ
Damn boy
てる。
ไอเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเร็วขนาดนี้
見損ないの負け犬風情が。
เออ
なぜ
จริงพี่
なぜロビンを殺した。
เออ part นะ
はあ、人は目に入った砂を見れない。ただ存在を感じるだけだ。答えを知りたいか？教えてやるよ。全部クソみたいな運命のいたずらなのさ。
อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวคนนู้นแม่งก็ impostor ที คนนี้ก็ impostor ที สรุปไอ้นี่ไม่ใช่ เดี๋ยวไอ้นั่นใช่ แล้วสรุปไอ้นั่นที่ไม่ใช่ตอนแรกมันก็กลายเป็นใช่ กูเล่นเกมอะไรอยู่ Oh my god จบแล้วใช่ไหม เหนื่อยแล้ววะ งั้นเดี๋ยว part นี้เลยแล้วกันนะ ไม่ไหวละ ก็ไว้เจอกันนะครับ ขอบคุณมากที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะฮะ บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนครับ